เอานะสวัสดีท่านผู้ชมพบกับพี่อูในเกม Mini World Block Art นะฮะครั้งที่แล้วเราได้สร้างอะไรนะโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนี่แล้วก็มีตึกสูงมีโรงแรมด้วยสำหรับวันนี้จะสร้างอะไรนั้น ก็ไปติดตามคอมเมนต์กันคอมเมนต์ไหนเด็ดสุด พี่อู๊ดก็จะสร้างตามนั้นนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าคอมเมนต์ไหนพี่อู๊ดจะสร้างไปกันเลย คอมเมนต์นั้นก็คือสร้างทางด่วนโอ้โหตรงใจกับพี่อู๊ดเลยนะฮะอยากสร้างมานานแล้ว โอเคนะครับสำหรับตามคอมเมนต์ที่ให้สร้างทางด่วนโอเคจะเริ่มจากไหนดีนึกก่อน จุดนี้ละกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมทางด่วนบริเวณนี้นะฮะ ไป สิ่งที่พี่อู๊ดสร้างนั้นโอ้โหค่อนข้างจะใช้เวลายาวนานมากๆเลยเอ้ยยังอยู่ไหม ยังอยู่นะฮะ นึกว่าหายไปซะแล้วทางด่วนนี่นะทางด่วน ท่านผู้ชมอาจจะงง เฮ้ยมันใช่เหรอใช่แล้วครับพี่อู๊ดเป็นคนสร้างเอง แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเอาเฮ้ยมาสิ นี่เอา นี่ <laughs> สร้างไปงงไปนะนี่ เริ่มจากจุดนี้เลยใช่ไหม เอาจุดไหนดี ตรงนี้ดีกว่านะฮะ นี่ทางมันจะเอ้ยถูกไหมถูกแล้ว เฮ้ยถูกไหมเนี่ยนี่ตรงนี้โอเค นี่ ค่อยๆสูงขึ้นเห็นไหมล่ะ ไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนี่เดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาสองชั้นก่อนอันนี้ลองพื้นก่อน ไต่ระดับไปก่อน ใช่ปะ ใช่แล้วใช่แล้ว เอา นี่ค่อยๆไต่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เรียบร้อยโอ้โหดูทางด่วนก่อนนะท่านผู้ชม จ๋าไหมจ๋าไหมฮะ โอ้โห นี่ อันนี้ตรงไหลทางขอบทางนะอาจจะไม่สมจริง เราต้องปรับให้มันสมจริงก่อน เดี๋ยวนะฮะโอ้โหพี่อู๊ดสร้างเยอะมากเลยงงไปเลยตอนนี้เดี๋ยวก่อน เฮ้ยอยู่ไหน นี่อันนี้นะ ฟึบ ใช่ปะแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง โอเค ไปกันเลยฮะ จุดไหนจุดไหนอีก นี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่วางไปเลย ก็ตรงนี้อีกนิดหนึ่ง นี่เห็นไหมสมจริงแล้วสมจริงแล้ว นี่การตกนะฮะการลดตก โอ้ my god สิ่งต่อไปที่จะทำก็คือการวางตอหม้อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนตอหม้ออยู่ไหน นี่อ่ะ นี่กันแล้วกัน แทนตรงนี้ นี่ตอหม้อ วางตอหม้อก่อน ว้าวว้าว นี่ประมาณนี้นะ ก็ห่างกันประมาณกี่บล็อกดี2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ นี่นะฮะไปอีก วางตอหม้อก่อน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8โอ้หยุดตรงนี้แล้วกันนะฮะตอหม้อได้ไหม นี่โห ทางด่วนนะทางด่วนนะท่านผู้ชมดูซิว่าจะเหมือนไหม เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวขอเพื่อให้ความเร็วรวดเร็ว สร้างรองไปก่อน รองพื้นถนน ไม่งั้นมันจะช้านะฮะ ถ้าแบบนี้จะเร็วกว่า แล้วก็เราค่อยลบออกก็ได้นะ นี่ โอเคนะ อ่ะ ไปเลย นี่ฮะ โอ้ กดเพลินไปหน่อยนี่ฮะมันจะเร็ว แบบนี้โอ้โห ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย น้องๆเม้นมาได้นะพี่อู๊ดอ่านทุกเม้นนะแต่ว่าก็จะเลือกมาบางเม้น ตรงตามใจที่พี่อู๊ดอยากจะสร้าง นี่ก็เอาออกเลย หมดประโยชน์แล้วเอาออกก่อน ปึ๊บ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 ว้าวนี่ไงทางด่วนนะเฮ้ยทางด่วนรามอินทราหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ไม่น่าใช่โอเคไงต่อไงต่อ เสร็จแล้วมันก็จะมีตรงทางลงนะทางเลี้ยวตรงนี้ ลงมาสักหน่อยดีไหม นี่ตรงทางเลี้ยวทางลงก็ยากหน่อยนะ อยู่ไหนเอ่ย <laughs> หาก่อนหาก่อน นี่เจอแล้ว <laughs> แบบนี้สิ แบบนี้แบบนี้ โอ้ <laughs> โห ต้องใช้เวลาพอสมควร ไม่ใช่ไม่ใช่ เกือบละ เกือบละ นี่ แบบนี้ แบบนี้ถูกแล้ว แบบนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน มันกำลังจะเลี้ยวแล้ว นี่ แบบนี้ แบบนี้ โอ้โห <laughs> โอเค เอาละ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มได้ละ เริ่มได้ละ คราวนี้ก็วางตอหม้อต่อ จะมืดแล้ว โอ้โห ทำแป๊บเดียวเลย จะมืดแล้วนะ นี่วางตอหม้อต่อ เอาละ โอ้โห ทางด่วน จะมืดแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะ ลงยังไงวะเนี่ย งงแล้ว ตอนนี้งง เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย เอา ถูกป่าวะ น่าจะถูกนะ กลัวไม่ถึงเดี๋ยวก่อน นี่ ห่างๆไว้ก่อน นี่ ลองพื้น โอเคนะ คราวนี้ก็ขึ้นไปทีละขั้น <laughs> ต้องใช้สมาธินะเนี่ย โอ้โห อ้าว โอเค นี่ได้แล้ว ขอบทางนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ ไหนอีก ไหนอีก ตรงนี้ นี่ แล้วก็อีกนิดหนึ่งตรงนี้ นี่ เอาได้แล้ว นี่เด้งมาทำไม นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม ว้าว ว้าว เอาละ ต่อไปก็ไงต่อ คราวนี้มันก็จะมา ลบตรงนี้ออกก่อนนะ อันนี้ไว้รองพื้นธรรมดา นี่ โอ้โห ต่อไปถนนมันก็จะบรรจบกันใช่ไหมตรงนี้ ใช่ไหม มันจะต้องหักโค้งเข้ามา งงอีกแล้วตรงเนี้ย ทำเองแล้วก็งงเองตลอดเลยฮะท่านผู้ชม นี่ เริ่มได้ เริ่มได้ ไม่งง ไม่งง เดี๋ยวทำถนนมาก่อน ถนนของเรา นี่มันจะมาบรรจบกันตรงนี้ นี่ ตรงนี้ถูกแล้ว โอเค แล้วก็ถนน นี่ ฮึบ ว้าวเป็นไงบ้างล่ะนี่ที่ อันนี้คือสามารถที่จะ ขึ้นทางด่วนไปทางนี้นะ ฟึบเอ้ยมันต้องมาทางนี้ใช่ไหม ทางซ้ายแล้วก็วกกลับมานี่ฟึบขึ้นทางด่วนมานี่วืบผ่านหน้าโรงพยาบาลแล้วก็มา ลงจุดนี้เลย โอเคไหมเพื่อมาบรรจบกับทางนี้ นี่ บรรจบกับทางนี้นะท่านผู้ชม นี่ โอเคอันนี้ก็ต้องทำเหมือนเดิม ใช่ไหมล่ะ ทำเหมือนเดิม นี่นะโอเค แจ๋วไม่แจ๋วไม่ทางด่วนทางด่วนแจ๋วไว้แจ๋วแล้ว นี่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 นะโอ้ ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอ่ะ ต่อเติมทางก่อน ให้มันเสมอกัน นี่เป็นไงเป็นไง แจ๋วไหมแจ๋วไหม <laughs> ทางด่วนท่านผู้ชมนี่คือทางด่วน ทางด่วนโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ้าว นี่ อันนี้ก็คือใต้สะพานลอยใช่ไหมใต้สะพานลอยใต้ทางด่วน นี่มันน่าจะมีสิ่งปลูกสร้างหน่อยนะ เลยนี้ก็น่าจะมีตึกสักหน่อยนะท่านผู้ชมฮะ ใกล้ทางด่วนใกล้ไปป่ะ โอเค ได้อยู่ นี่ ทางด่วน ตรงนี้รถไฟไม่ต้องมีอะไรก่อสร้างไหมไม่ต้องมี นะ มีหลุมเหรอปิดหลุมเลยสร้างตึก นี่ นี่เห็นไหม โอ้โห ดูตึกดูตึกนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็มีสักหน่อย นี่ ว้าวเป็นไงบ้างทางด่วนทางด่วน จ๋าไหมจ๋าไหม ตรงนี้ก็เป็นตึกเหมือนกัน ตึกนี้ยาวหน่อย โอเค นี่ โอ้โห เริ่มเหมือนละเริ่มเหมือนละเป็นไงเป็นไงเป็นไง อันนี้ก็เป็นทางรถไฟนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีรถไฟผ่านอีกใช่ไหม <laughs> รถไฟอีกสักขบวนไหม เอาไหม รถไฟอีกสักหนึ่งขบวน ปุ๊บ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  อันนี้ก็ โอ้ยรถไฟกำลังมาแล้ว โน่นอยู่ไกลๆโน่นรถไฟ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกสักขบวนหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวรถไฟวิ่งผ่านจุดนี้ก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมฮะ จริงๆสถานีรถไฟน่าจะอยู่แถวนี้นะเพราะว่ามันเจริญกว่าใช่ไหม ตรงนี้มันไม่น่าจะใช่สถานีรถไฟ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวรถไฟผ่านจุดนี้ดีกว่าเนาะหัวรถไฟมาอยู่ตรงจุดนี้ดีไหม ก่อนนะ ดีก่อนนะจ๊ะ โอเค นี่ รถไฟกำลังข้ามทางด้วยลอดใต้ทางด่วนมีอีก โอ้โหใกล้กันเกินไม่ดีไม่ดี อ้าวละ ต่อไปหัวรถจักรอยู่ตรงนี้ นี่ใช่ไหม ใช่แล้วหัวรถจักร ทำตู้ต่อ เวลาถอยหลังมันถอยหลังยากไว้ เอาละ เสร็จยัง โอเคนี่ โอ้รถไฟกำลัง เคลื่อนผ่านสถานี ผ่านหน้าโรงพยาบาลลอดใต้ทางด่วนข้ามถนน หุย เฮ้ยสมจริงแล้วสมจริงแล้วท่านผู้ชมเป็นไง สวยไหมล่ะสวยไหม สวยไหมโอ้จะเย็นจะมืดจะมืด เอาเฮ้ยมืดไปใหญ่เลยเว้ยโอเคนะเดี๋ยว เอา พระอาทิตย์ขึ้นเร็วๆสิ จะถ่ายรูป เอางี้ดิมุมไหนดีนะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นทางด่วน มุมนี้ดีไหม มุมไหนดีอะ นี่มุมนี้ดีกว่า นี่สร้างทางด่วนนะท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ก็ดี สร้างทางด่วน แจ๋ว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 อุ้ย สุดยอดเลยนะท่านผู้ชมก็น้องๆเม้นมาได้เลยนะอยากให้สร้างอะไรเดี๋ยวพี่อุ๊ดจะไปอ่านเม้นนะแล้วก็เม้นไหนที่ ตรงใจของพี่อุ๊ดก็พี่อุ๊ดก็จะสร้างอันนั้นก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ